ปาติโทกำลังสิฮอดมือออก ยังบ่ฝันอยู่มาโพดมาโพดใจนี่
เอ้าวันวันที่ใดนี่
ฮะ
วันที่ใด
สิบสี่
มื้อนี้น่ะ14แล้ว15 16 เลขออกแล้วน่ะ
เอา
สิบสี่
เหลือตั้งแต่มันสิออกแล้วค่อยสิฝันซั่นตัว
ปานนั้นเด้อต้น
แล้วสิไปซื้อใส่
วันนี้ก็ฝันยากฝันซ่าแต่เนาะเว้าแล้วก็ได้แม่นบ่
เฮ็ดเดียวมันบ่ฝันจังใดเนาะ
โอ้เมื่องวดที่บ่ฝันก็เป็นจังซั่นล่ะติเงียบๆไป
มันก็ฝันก็ฝันฝันบ่เป็นตะปลิกปิกปอกไป
ฝันว่าเป็นตัวเลข
อืมฝันบ่เป็นตะตีเสเลขเสเบอร์
เมื่ออัน พัน
อืม
มึงจักแล้วว่าเรียกว่าไงหาบักจื้อน่ะ
บ่ทันฮู้เลขว่างเดือนห้าเลขงวดว่างหนึ่งให้50ตัวเดียวนะ
เดี๋ยว บาดบาดนี้มันให้จังสี่ตัวหนึ่งเจ็ดสาม
ให้173
หนึ่งเจ็ดสามบาดนี้อันเลขสองตัวหันหกศูนย์
เลขสองตัว60งวดว่างหนึ่งก็คือยังว่าให้50หางเดียวนี่เลขว่างเดือนห้าแต่บ่รู้ว่ามันไปทางใดบ่รู้จัก นั่นอีหยังก็เขียนไว้ดูเลขว่างเดือนห้าน่ะเขียนไว้นะไว้แต่บอก FC เนี่ยก็เทียบเพิ่นโชค
เห็นแล้ว
เห็นบ่ห่วยน่ะ
เพิ่นหมัน
หกศูนย์กับ
นะ
เห็นห่วยบ่
สองศูนย์ล่าง
เห็นปานยังห่วยจักหม้องใดเดือนห้าเดือนหก
หกศูนย์กับอัน
มานี่ขี่ไป
หนึ่งเจ็ดสาม
น้ำทางใหญ่พุ่น
เออ
ป้าปามอยู่หั่นขี่ลงป้าปามมันรถมีหนทางลงป้าปาม
มีลงไปว่าปามนะว่ามี
อยู่หั่นล่ะเขานอนอยู่หั่นล่ะ
โอ้โอ้ยข่อยบ่รู้จักเขา
ดินซอ
อืมจักแล้ว
คันรู้จักเขาก็ใครล่ะบ่คันรู้จักเขาก็เพราะว่าสินั่นอยู่
เอาไปสิว่าสิ
เอาเดี๋ยวค่อยเว้ากันตอนอันนั้นน่ะเว้า
บัก บักไว้เป็นผู้ได้
ฮะ
บักไว้มันได้น่ะงวดก่อน
ไหวแฮงบ่รู้จักเลยไหวนี่
ยังว่ากับน้องอีวัดนี่แหละ
เฮียนอยู่ไสหั่นนี่
เงี้ยมัน
เขาเจ้านอนเขาเจ้านอนในบ้านบ่หรือนอนไส
พูดเด้ บ่แล้วมันนอนเลี้ยงเป็ดอยู่พุ่นเด้อ
บ่บ่มันนอนเฝ้าเป็ดมันกู
บ่นอนเฝ้าเป็ดอยู่พุ่นติ
มันบ่ฮู้จักมึงหรอก
อืม
บ่แล้ว
บ่รู้จักข่อยดอกเนาะ
มึงก็บ่จักเขา
บ่รู้จักจังได
เออข่อยก็บ่รู้จักคือกัน
เขาก็บ่ฮู้จักมึง
อืมก็บ่เป็นหยังบ่รู้จักก็ได้
มันก็บ่ใครอยู่บ้านเนาะของก็มาแต่นอกพุ่น
อืม ไปก็สิไปถามเอาแต่เลขก่อนดิเป็นหยังคือบ่รู้จักกันเอาเลขมาดูสิว่าโลดดิ
ไป เขาก็นั่นแหละ
นี่เด้เลขมัน
เอาได้แล้วบ่เลขว่างเดือนห้า
ปู่บอกมื้อนั้นเด้นี่เด้
เออมาบาดนี้มาบาดนี้มาเว้าเรียงฝันบาดนี้เว้าเรียงฝันอ่าตาค่ำเอ่องวดว่างหนึงนี่โอ้ให้ว่าเต็มๆเลยงวดว่างหนึงเฮาตีไปอ่า52กับ62เท่านี้ ตีสองหางเท่านี้งวดว่างหนึงเนาะ
นั่นแหละ
อืมงวดนี้เป็นไดฮะนี่ฝันไปบัดนี้มันกำลังสิฮอดมือออกบ่แห้ง
ไปไปว่ากินกัดจิตก้นนึงว่าแต่ว่าไว้ลงน้ำนี่
ฟันตัวซ้ำนั่น
ปิงกัดก้น คนบ่ได้ลงน้ำแต่ว่าปิงกัดก้น
ผมจักมาแต่ใส่แล้ว
อืม
ก็เอาก็ติ่งอยู่ยันยันไป
น่าเราก็ซื้อแปดเก้า
อืม
ซื้อ
โอ้ยห้าวอีหยังนี่เนาะทอดสองนิ้ว
อืม
บิงออก
เคยฝันลักษณะนี้บ่นี่
ก็ฟันตัว
บ่
ฮะบ่บ่เพื่อนผู้ฝันนี่ดอกเคยฝันลักษณะนี้บ่ซั่นน่ะ
อืมอืมอืมบ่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 ฝันจักเที่ยฝันบ่ปิงกัด
กัดใส่จ้ะกัดขาบ่
หัวกัดก้นพี่
เก้า
กัดดากกัดดาก
นี่ก้นย้อนเพีย
กัดก้นน่ะกัดสะโพกนี่
ก้นก็เป็นเก้ายิงก็แปดแปดเก้าคนตัวตีง่ายปานหยังตัว
นะ เอาของสั้นรถบ่
ก็เท่านั้นตัวกันมันสินั่น
อืม ว่ากันว่าเพื่อนเจ้าเจ้าตีเจ้าคิดว่าสิตีจั่งใด
โอ้ก็ชื่อแปดเก้าอยู่แล้วกันมันนั่นก็ได้
หน้าแล้วเปลี่ยนเก้าเลยน่ะ
บ่
ก้นก็เก้าแม่นบ่
แปด อ่าปิงก็แปดเอาปิงบ่เป็นเจ็ดดอกปิงเป็นแปดเอาแปดเก้าก็แปดศูนย์ลดเอาเท่านั้น
อืม อืม มันมันมันสิมีศูนย์อยู่บ่เลข
เออ
ฮะ
มี
มีติอันนี้ก็เอาศูนย์ใช่แล้วเนาะ
เออแปดเก้าก็แปดศูนย์ลดเพราะว่าก้นน่ะ
อืม
มันเป็นศูนย์
แม่นบ่
อืมผู้เขาเจ้าตีเป็นสั้นดิ
โอ้ยจักแหล้ว
แปดศูนย์นะ
เออคันบ่เป็นเก้าเป็นศูนย์ปั๊บลดก้นน่ะ
ก็ตีบ่คือกันอีก
เป็นเป็นได้สองอันก้นเออ
เพราะว่ามันเป็นจั่งซี้แม่นบ่ เป็นกลมกลมจั่งซี้บ่
เพิ่นว่าก้นเป็นเก้า
บ่บ่กะรูทวารหนักกันเป็นศูนย์ตีจังซั่น
มันบ่ได้กัด ไอ้นี่เดะ มันกัดแก้มก้น
กะกะยากะตีเพิ่นตีจังซั่นโลด
ถูกแล้วแปดศูนย์
บ่โอ
อืม้แปดศูนย์แปดศูนย์คือแปดเก้าของสินะ
อืม
มันมันก็สองหางหนึ่งแปดศูนย์กับแปดเก้าก็ได้เนาะ
อืม
นั่นแหล้ว
ฝันเอาเจาะซ้ำเนี่ยฝันว่าปิงกัดก้นเท่านั้น
อืมเอาว่าแล้วก็เป็นหูเมียเลย
ก็ โอ้เอาได้เอามือกำบอกอยืนบ่
อ๋อก็จกเข้าไปในห้องส่งไม่หยังคือย้อนให้กำดอกว่าโอ้ยตัวบักไง
เอาหาใส่อีก
เอาก็แปดห้าแล้ว
บ่แม่นหมายถึงว่าหาเฮาสิเอาไปใส่ใส่หามือนี่มากำปิงเลยกำ
หาเก้า
เออ
ปิงแล้วค่อยเอาออกจากก้นดิ
ยินมาพัน
ก็หันละ
อ่าฮะ
หาเก้า
เออก็หาเก้าเป็นไปได้เก้าหาเป็นไปได้
อืม
คันที่เป็นเลขสามตัวนี่
ห้าเก้าแปด
ฮะ
ห้าเก้าแปดบ่
ห้าเก้าแปดเลยห้า
เพราะว่า
บ่แม่นห้าเก้าศูนย์ห้าเก้าอ่าห้าแปดเก้าห้าเก้าศูนย์นี่สินะ
อืม อืม
เขียนไว้สองหางนะอืม FC เพิ่นฟังนี่เพิ่นฮู้จักแล้วนี่ว่าสิตีจังใด
จังแหล้วผู้เคยตีเนาะ
อืมเขาเจ้าฟังปั๊บนี่เขาเจ้าตีปั๊บแป๊บเขาเจ้าไปซื้อเดี๋ยวนี้สั่งลอตเตอรี่ให้เป็นวุ่นๆเลยเดี๋ยวนี้
ผู้ ผู้บ่
<laughs> ฟังแล้วนี่
กับแนวก็บ่เคยปันจักเที่ยเนาะก็ว่าก้น
อืม เออห้าเก้าแปดกับห้าเก้าศูนย์อ่า
ก้น ก้นเป็นเก้าแม่นบ่ล่ะเออปิงแปดก็ว่าเก้าแปดตัว
เออ นี่ละเลขที่เป็นไปได้เท่านี้
<laughs>
อ่ามีแปดเก้าแปดศูนย์ห้าแปดเก้ากับห้าเก้าศูนย์เท่านี้วนไปวนมาอยู่นี่แหละแต่ว่ามันจีซับเป็นจังไดเท่านั้นซับตัวหน้าหรือตัวหลังซับในลักษณะใดเท่านั้น
อืม ซับถึง จังว่านี่แหละ
อืม
มันก็บ่ได้ปันหลายดิ
เอาก็ยามเฮาบ่ฝันหลายแหล้วมันเป็นเลขเห็นบ่ซั่นเจ้าสู่เที่ยสู่งวด
อืม
บ่ได้ฝันยาวที่ฝันจังซั่นโลดได้เรื่องเลย
ก็คืองวดที่แล้วน่ะ
อืม
ฝันเห็นบักหอยกัดกัน
อืม
หอยสองตัวกัดกันน่ะ
เท่าเนี้ย
อืม
อือ
ตอนนั้นตัวก็52เนาะ
นั่นตัว
62 ตอนนั้นตัว มันตีง่ายคือหยังนี่ แต่บัดมันสิตียากฝันว่ากิเลสเด้อจะค่อยสิตีแนวใดกันกิเลสกัดกัน
ที่ดี มันทำนายจังได๋ก็ที่ดีกันกัน
ปลิงกัดก้น
อืม
กันกันหอยนี่มันยังมีตัวอักษรหอยเป็นห้าเป็นหกอยู่แม่นบ่ล่ะ
เอามือไปซาวเอาไปถิ้ม
ก็สิตีจั่งซั้นติช่วงนั้นปู่ ผู้สมบ่เออผู้สมเนาะ
ครับ
ฝันว่าได้ขี่ม้าไว้หน้าขึ้นหลังว่าซั่นแล้วว่า
ปู่โสมมา ได้ฝันว่าได้ขี่ม้าไว้หน้าขึ้นหลัง มันเป็นหยังเลขออกบัด
แปดเก้า
แปดเก้า
โอนเก้าแปด
เก้าแปด
อืม
อ่าแล้วมันเกี่ยวกันหยังกับก้นมานี่เกี่ยวกันกับปิงกัดก้น
ก้นกะเก้าหั่นเด้ อืมเพิ่นตีก้นก็เป็นเก้าเด
บ่โอ้้
เท่านั้นล่ะเพิ่นมันเพิ่นเพิ่นเพิ่นเว้านะว่า
โอ้
เพิ่นมาเอาไม้เพิ่นก็เว้าเท่านั้นโอ้ยพ่อฝันว่าได้ขี่ม้าแหมเมื่อคืนนี่ซั่นขี่ม้าด้วยหน้าขึ้นหลังว่าซั่น
โอ้
โอ้ยน่าโอ้ยแม่นแล้วแปดเก้าว่าซั่น
เอาเอา สรุปแล้วก็เอามาให้ตาเราถือโชว์ FC เนี่ยสนเอาสนเอาเอาจั่งซี้ละเอ้าได้จังซี่ก็เอาจังซี่แหละ
เท่านั้นตัว
อืมยายฝันหยังอีกบ่บัดยายเนี่ยยายฝันหยังบ่
บ่ค่อยฝันเห็นคนตายอยู่
ฝันเห็นคนตายเนี่ยอะ
มีเด็กน้อยผู้หนึ่ง
ก็คนตายเจ็ดศูนย์น่ะ
เดี๋ยวยายสุกยายสุก อัน
แม่นบ่เอาจังซั่นเนาะ
อยู่พุ่นเดิอยู่เฮียนบักจื้อซั่นพุ่นเฮียนบักจื้อพุ่นบัดนี้กูเลยไปเด้มือใส่เด็กน้อยน่ะ
มันไม่ อืม อืม
หยุมหน้าเอิกมันจังซี่มันเอาหัวใส่กูซั่น
อืม
มันคืนนี่น่ะ
โอ้เออเออเอา
เด็กน้อยผู้ชายดิล่ะ
ให้สัมภาษณ์ได้เด้อบัดนี้เด้อเดี๋ยวค่อยว่ากันบัดนี้เอาโซ่เลขให้
แปด
FC ซะก่อนบัดนี้
ถือว่าจ้ะ
เอาจั่งซี่ละข่อยคิดว่าน่าสิเป็นจังซี่ละแต่เก่าเคยเห็นก็ได้แต่เก่ามันเคยเปลี่ยนเคยเปลี่ยนจังซี่
อยากมึงเตียวรถบ่อันนี้เราคันแม่นเรียกว่าบ่แม่นกับ
โอ้ยซื้อรถแปดเก้านี่จะไปซื้อตัวอื่น
กูก็แก้ความ
อย่าไปซื้อตัวอื่น
เออกูก็แก้
เน้นเลยเนาะจ้ะเนาะ
อืม
ความฝันให้มึงฟังซื่อ
เน้นแปดเก้าแล้วเนาะ
อืม
อืม
อย่าไปซื้อตัวอื่น
อืม
โอ้ย
ซื้อรถแปดเก้าอย่าไปซื้อตัวอื่น
หนูว่องหายบ่
อืม
ปูว่อง
ลงเลย
แปดเก้า
นะว่องรถ
จ้ะไปวงกลมมาเลยไม่ได้ไปซื้อตัวอื่นเด้ก็นี่อ่ะ
อืม ออกมาแปดเก้านี่บ่ได้จักได้ตอกน้ำมูนี่เขานำมาหา
มามาหาพ่อ
ฉะนั้นกับเขาสองวันแล้วเนาะอันวะตั้งแต่ฝันเขานี่วะฝันแม่นๆเออช่วงเขาพรรษาสำคัญเป็นศูนย์นะนะก็เลยเอาแปดศูนย์มาใส่
อืม อืม
อันนี้หัวล้านลื่นคู่ อันนี้
ก็พุ่นกูนี่โอ้ยพุ่นก็เก้าล้นเนี่ย
อืม อืมบัดนี้สามตัวบัดนี้สามตัวมือนี่สิไปกำเอาอีปิง อ่า ก็เลยตีว่านาสิเป็นห้ามือนี่ห้าเป็นที่มาของห้าแปดเก้าแล้วก็ห้าแปดศูนย์นะแค่นี้ตัวเลขก็ได้พอพี่น้องเห็นต่าง
นั่น ว่ากันสิเอาสามตัวก็เอาเก้าแปดห้ารถ
เห็น ฮะ เก้าแปดห้ามันอันเดียวกันตัวห้าแปดเก้านะ
ก็จังว่าก็แม่นอยู่ก็เดียวกันอยู่
บ่ อืม
ตัวกงมันวะ
โอ้หมายถึงว่าบัตรมันสีตรงมันสีตรงเก้าแปดห้าเออนั่นเห็นบ่เอาก็ลอง
เออ เออ ถ้ามันถ้ามันเป็นตัวนี้นะวะ
เนาะ
เออ
มันสิเป็นจังซี่อยู่เดี๋ยวนี้เลขนะแต่เบิ่งเด้อว่าบ่เสีย ข่อยเชียร์เจ้าอยู่ดิเลยฝันเจ้าฝันดีอยู่ดิฝันเข่ารถฝันบ่หลายฝันอจอแต่ว่าเข่ารถเอ้าลองพิจารณาเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องครับชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับอ่าพิจารณาดีๆก่อนสิลงทุนเว่าพื้นเลขมีถือมีผิดเด้อพ่อพี่น้องครับผมพี่
มันตีไปจั่งซั้นล่ะว่ากันผู้เพิ่นตีเก่งเพิ่นสิตีไปแนวใหม่แหล้ว
อืม เพิ่นสิตีหนีจากนี่นะ
บ่ตีเป็น
ตีใส่กระสร้าง
ตัวนั้นตัวนี้เนี่ยไปจั่งซั้น
อืม
ตีใส่กระสร้างกัน
นะ
อืม
ปีนกัดก้นมีแตะเก้าหมดเก้า
อืม
บ่ปัญหาเพิ่นบ่ว่าคือกันแม่นบ่
คันผู้สีนั่นก็
เออ แล้ว
ผู้
หา
แต่ผู้ใด
ผู้ละคนก็ว่า
เก้า
สิตี
ศูนย์ไปนี่เนาะ
เออหาเก้า
เอามาถามฝันเนาะ
เออ
เนาะเว้าสู่ฟังแล้วมันว่าซั่น
ก็นั่นแหละเออต้องปาตามบ่กัน
ผู้ใดสิตีไปจั่งใดกับพิจารณาเบิ่งอ่า
เออ ผู้ใดสิตีออกมาตัวใดก็ตีเบิ่งตัว
อ่าเอาโอเค เรียบร้อยครับ
ปิงตัวเดียวล่ะกัดก้นแต่ว่าตัวใหญ่
อืม
ดึงออก
อืม
เอ้ากูบ่ลงน้ำมันเปียงคือมีปิงมากัดอยู่
อืม ในในฝันน่ะ
เออ
ผู้ประท่านขึ้นมาวางสั่น
เออ
อืมอ่ะรถมอไซค์มาพอดีป่ะนี่
อาพอดี